ลองทายกันไหมครับว่าเจ้าหญิงใน 3 คนนี้ เอลซ่า เมอริดา และลาพันเซล ใครกันที่มีจำนวนเส้นผมมากที่สุด ผมให้เวลา 3 วิในการทายนะครับ 3 2 1 เรามาเริ่มกันที่คนแรกกันเลยนะครับ เจ้าหญิงเอลซ่านั้นมีเส้นผมถึง 420,000 เส้น ต่อมาเจ้าหญิงเมอริดามีเส้นผมอยู่ที่ 111,700 เส้น หากนำผมของเธอมายืดให้ตรงนะครับ จะมีความยาวมากถึง 4 ฟุต หรือประมาณความยาวถึงกลางน่องกันเลยนะครับ และเจ้าหญิงลาพันเซลนะครับ มีจำนวนเส้นผมอยู่ที่ประมาณ 84,700 เส้น หากเทียบกันเรื่องความยาวของเส้นผมนะครับ ลาพันเซลเนี่ยคงชนะขาดลอยเลยนะครับ เพราะผมของเธอนั้นยาวถึง 70 ฟุต หรือประมาณ 2.1 กิโลเมตรนั่นเองครับ สรุปเลยนะครับ เจ้าหญิงเอลซ่าเป็นคนที่มีจำนวนเส้นผมมากที่สุดนั่นเอง แต่ใครจะรู้ล่ะครับว่าเจ้าหญิงที่มีผมยาวที่สุดนะครับ อย่างลาพันเซลกลับเป็นเจ้าหญิงที่มีจำนวนเส้นผมน้อยที่สุดนะครับ มีใครทายถูกกันบ้างไหมครับ มาคอมเมนต์บอกเรากันได้เลยนะครับ